บัดนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันที่ 32 ข้าพเจ้านาย Chaiwat C. Penkonrromde ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 4 บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi.
ทัสหิโล จะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปาสังคมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภาลวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระสังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายสมคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมัยยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโว สมาทหังโสจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชา เตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเต นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหา ยะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติยตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสโสโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสงอติมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทริสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุ กังมนะสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสมภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกสามิยัตถภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลินา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะ สาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตาตัปปมะกรงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธคงสหัสสังอัฏฐสตเรงสหังสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสงอเปเกนันทมัทธคงทิ สาสภาพุทธาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เต vijānātha bhikkhavo, ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo, naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā, vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ.
ยันตทานาคราช รานะมาสิสุปันนโตเหมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวยันตานาคาสุปันนาสารณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสหสัตตัญจะปริพุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุภัทมุปาคมงสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทวิเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นัคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหะกาวะสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเททัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอาทาโคสหภูเทวาชาลมัคขิสิขาริวะอาริธกาจะโรชาจะ อุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยสุรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเททัสทากายา สเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสมานานะมหาสมานามุอนุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคู มโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหะปโมขหาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหาราคชา มิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเททัสทากายาสัพเพนานันทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมนทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิตาสุหิตายามังกทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมิตาทัสเสเททัสทากายา สัพเพนานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมนทมานาอภิกามุง คุณังสมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัทวานิโนนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสัทธิตาสหปวุ ทชาติมัคขีลังโอทตินะมะ นาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาสิตัง สุภมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสพมโลกานังมหาพรหมพิติตติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสธาเทถะเทสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาปหาริโตปาริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สพามะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คันหะถะ พันธถา ราเคนะ พันธมัตถุโว สมันตา ปาริวาเรถะ มาโว มุจิถะ โกจินัง อิติตถะ มหาเสโน กัณหาเสนัง อเปสยิปานินาตาละมาหัจจะสารังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธานะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุ ทาวติสังกุโทอายะสังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววะขิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมราเสนา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิคะ ราเคหิปกามุงเนสักโลมัมปิอินชยงสเพวิชิตสังฆามาวะยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่ 8 บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุกังเอตังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโคหีโนคโมโปทุชนิโกอรณิโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตต กิละมะ ฐานุโยโคทุโขอนะริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาสักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะ นิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจิงนะละพัน ติตัมปิทุกขังสักกิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภะ วิกานันทิราคะสหคตาตตะตตราพินันทินีเสยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะ เยวะตัณหายะอะเสสวิราคะนิโรโธจาโคปะตินิสักโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังหิโก มัคโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā ve vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti.
เตจะ ภควตา ธัมมจักเก ภุมมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทายเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปวัตติยัง สมเนนะวา พราหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมันทานัง เทวานังสุตตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จตุมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวา นิมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตตวา ปรนิมิตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภวะ ภะคะวตาพาราณสียัง อิสิปตเนมิคทายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยัง สมเนนะวา พรามเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอภุคัจขัจฉิอายัญจะทะสสหัสสีโลกธาตุสัมปกัมปิสัมปกัมปิ สัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอีติหิหังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ 10 ธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกนนิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่ 12 สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยา วูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่ 13 พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสาสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังโอเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสาลีปุโตจทักขิเนโกนันโยปิติภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโคโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชตานาลเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะ สาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง ทัชกังปชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกาอาเกเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปกากาลลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัตถวาอาเสสาวินายังยันโตอนันต ชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชชันหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาวะนีเวนะชิตันตรา รายโยสัทธมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ บทที่14บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมฆลังอุทิตโครัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมาพิยุชิตสัพพารติงโกรัมปนาลวกมัคคมัทัตยะขังขันธีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงขชวรังเอติมัตตภูตังทาวคิจักกมัสนีวสุธานุนันตังเมตัม ภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขัตตมติหัตถสุธานุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาลควันตัง อิทธิพิสังคมัตตโน ขัตตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคพินิยาจินยายะทุทธวัจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมาหิต มหิ มติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนัทธพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บทที่ 15 ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทที่ 16 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทที่ 17 สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ.
Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ